สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผมพี่น้องครับ ขณะนี้ผมนะครับกับแฟนผมกำลังเดินทางไปที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอหยังเกาะบ่ฮู้ว่ะเขาตั้ง
เชียงคาน
เออเชียงคานครับเชียงคานให้พี่น้องเบิ่งนี่จะประมาณเจ็ด เจ็ดชั่วโมงกว่านะครับประมาณห้าร้อยกิโลนะครับเจ็ดชั่วโมงกว่านะครับประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่าอืมคือมื้ออื่นว่างนะครับมื้ออื่นก็มื้อฮื้อเนาะแม่นบ่
จ้ะ
เออมื้ออื่นก็มื้อฮื้อกะว่างอยู่ก็เลยอ่ะไปนะครับไป อยากไปเล่นไหมพี่น้องผมไม่ได้คิดแต่ว่าอยากไปอั่นถ่ายคลิปหรือว่าอยากไปหยังเด้ถ่ายคลิปเนี่ยหลังเวทีหรือเป็นหยังต่างๆเนี่ยคนก็บ่เบิ่งหลายปานใดดอกคือผมถ่ายเนี่ยคนก็บ่เบิ่งหลายปานใดพี่น้องก็ไปเบิ่งช่องลำเพลิน Official อยู่แล้วแต่ว่าพี่น้องเวลาไปเนี่ยมันมันบ่ฮู้ว่ะมันคือกันกับพลังบวกให้เฮาเด้เออมันเฮ็ดมันมันไปแล้วเนี่ยมันเฮ็ดให้เฮามีความสุขอะมันก็บ่ฮู้หรอกคือจั่งว่าแบบอิหยังวะเฮาคือเป็นหยังคืออยากไปนะครับพี่น้องคิดออกบ่สมัยแต่เป็นเด็กน้อยเนาะรถแมคโครมารถแมคโครมารถเกรดมารถหมอลำมาเป็นหยังคืออยากไปนั่งเฝ้าเป็นหยังคืออยากไปนั่งเบิ่งอ่ารถแมคโครมาขุดสระเนี่ยเป็นหยังคืออยากไปนั่งเบิ่งอ่ารถเกี่ยวข้าวมาเป็นหยังคืออยากไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวรถหมอลำมาเป็นหยังคืออยากไปเบิ่งเพิ่นตั้งเวทีมันคือกันนะครับเนี่ยคือสิไปเนี่ยเนี่ยกะมีความสุขเด้บ่ฮู้คือกันว่ามีความสุขเฉยเออทั้งๆที่มันก็บ่ได้บอกบ่ถูกอ่ะอ่าบัดนี้เรื่องนี้ผมมาสิเว้าแต่เมื่อคืนล่ะผมก็ขอเว้าไปเรื่องคือผมผมสิเน้นไปในทางแบบว่าคลิปอาจสิบ่หลายแต่ว่าในคลิปเนี่ยพี่น้องฟังมันมีหลายประเด็นนะครับผมก็คิดไปซะคือแบบเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้พี่น้อง เอฟ ซี มันมาปูสาดถาเนาะนะครับมื้อนี้พี่สนนะครับคือเราขับรถตู้แอดมินเราไปฮอดงานไปฮอดแล้วครับเมื่อคืนไอ้มาเช้านี่ตั้งเจ็ดโมงครับเราถ่ายรูปลงเลยพี่น้อง เอฟ ซี มาปูสาดถาเว้ามาผมขนลุกนะครับคือผมเว้าบอที่แรกของหันนี่มันมีความสุขมันตื่นเต้นคือเมื่อวานนี่ครับพี่น้องย้อนไปบ่ต้องย้อนไปก็ได้ดอก อีสานบ้านเฮานะครับ ถึงซึ่งงานนี่งานประจำหมู่บ้านจังซี้นะครับ กว่าจะมีงานประจำหมู่บ้าน ยิ่งถ้าบ่แม่นงานที่ใหญ่ถ้าบ่แม่นงานประจำปี เช่น บางหมู่บางหมู่บ้านนี่โดนๆเขาเจ้าสิมีผ้าป่ามาอ่าสิมีงานบุญสิมีงานบุญบั้งไฟ แล้วมันบ่ได้มีสู่ปี มันบ่ถือมันไม่ได้ถือว่าเป็นงานประจำปีพอมันบ่ถือว่าเป็นงานประจำปีเนี่ยนะครับ มันตื่นเต้นบัดนี้มาปูสาธาอยู่บ้านผมคือกัน สมัยอินซี่อีสานพี่แม่นมณีวันพุ่น สมัยดาวเจล็ดดาวจรัสแสง ดาวเจล็ดเพชรอีสานพูนตั้งแต่สมัยพุ่น เท่าเย้านี่ พี่น้องบ่ทันได้มีหมอลำอีกจักเทื่อหมอลำหมู่คณะล่าสุดที่ไปลงอยู่หมู่บ้านผมสิริพรอำไพพงษ์พินแค้นแดนอีสานพุ่นจักปีแล้วผมก็จำบ่ได้บ่มีอีก เท่าเย้านี่ก็นี่แหละครับ คือกันกับบรรยากาศที่สาวน้อยไปลงมื้อนี้เมื่อวานแล้วก็มื้อนี้อีก แล้วก็หลายๆหมู่บ้านอ่าเพิ่นไปปูสาธะเพิ่นตื่นเต้น แล้วยิ่งตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นอันดับต้นๆนี่คือว่าภาพรวมที่ว่ากันแคบๆคือ เอฟ ซี เฮาก็เป็นอันดับหนึ่งแหละครับ แม่นบ่ล่ะเออเขาเจ้าเฮียงอยากเบิ่งอุ้ยอุ๋งอิ๋งตัวเป็นๆเขาเจ้าว่าจั่งใดคือแบบคนเลยไหมเออเขาเจ้าแบบเว้าเป็นสำเนียงเลยอ่ะเดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้เบิ่งเขาเจ้าสิเว้าแนวใด <laughs> มื้อนี้นะครับ จังหวัดเลยเนี่ย ผมบ่รู้ว่าผมเคยไปบ่น่าจะเคยไปอยู่เที่ยหนึ่งแต่โดนล่ะแต่น้อยๆจักไปหยังบุจำบ่ได้นะครับ มีพี่น้องแบบห่างๆกันอยู่จังหวัดเลยตั้งแต่อายุสิบปีพู้นเออตั้งแต่ยิงกะปอมบ่ทันแม่นแต่เดี๋ยวนี้ก็ทันแม่นคือเก่านะครับ คือมันเป็นบรรยากาศที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็อยากให้คิดแม่นบ่ล่ะ มันสิต่างกันเดะพี่น้องกับการที่ไปปิดวิกอยู่แบบในรอบกทมเช่นว่าเล่นถึงเที่ยงคืนประมาณเนี้ยนะครับ มันก็สิต่างกันอันก็ยาวๆอย่างเดียวแต่ว่านี่แบบ โอ้ยบรรยากาศเนาะแม่นบ่ล่ะนี่หน้าหนาวโอ้ยปั้นข้าวจี่บางหม้องนั่งผิงไฟพู้นเด้ฟังหมอลำอะเออ นั่นล่ะครับพี่น้องบัดทีนี้อยากให้พี่น้องได้ไปนะครับ ได้คิดถึงบรรยากาศบัดที่นี่เว้าถึง ครบแล้วครับนะฮะหนึ่งวันกับทาง YouTube คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ หลังจากวันที่อ่าเท่าใดเฮ้อเราเราปล่อยวันที่ใดเฮ้อ สิบ
สิบ สิบเจ็ด
สิบแปด เห็นปะ เฮ้ยสิบเจ็ดดิเออเราปล่อยเพลงที่สิบเจ็ดจำได้อยู่ที่ว่าจะซื้อลอตเตอรี่หนึ่งเจ็ดอ่ะ เราปล่อยเพลงที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าในวันที่สิบเก้าครบหนึ่งวัน YouTube Thailand นะครับยอดวิวยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอายนะครับของ เวอร์ชั่นพี่แมนมณีวัน นะครับ ศิลปินล่าสุดของทางค่ายลำเพลินนิรคอร์ดนะครับเบอร์ใหญ่อ่านะครับศิลปินผู้ เขาเรียกว่าอันดับต้นๆของวงการลูกทุ่งหมอลำนะครับเล่ามักหมอลำเล่าสายหมอลำเลยพี่แมนอินซี่อีสานสมัยตะกี้แม่ผมผ้าหอบสาดแลนกับคณะนี้แหละครับพี่แมนมณีวันนี่แหละครับเออ <laughs> คือ สรุปหนึ่งวัน นะฮะ หกแสนห้าหมื่นวิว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 ยังติดหนึ่งมาแรงสุดยอดครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันนะครับพี่แมนก็ถือว่าเป็นหนึ่งลมใต้ปีกนะครับของน้องอุ๋งอิงนะครับ อยากจะเป็นหนึ่ง กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ อ่าพี่แม่นเนี่ยอยากสิส่งให้อีหลานะครับขึ้นไปอยู่บนจุดที่ควรสิอยู่ควรสิเป็นอย่างสง่าอย่างมั่นคง นี่ นะครับเมื่อวานบอสโจเราไปถ่ายคลิปมันนี้เราปล่อยคลิปสุดยอดผมเบิ่งแบบบอลี่เลยนะครับผมดูแบบไม่กดข้ามไม่กดอะไรเลยนะ เออคือแบบเราเฮ็ดดีแห้งครับ เฮ็ดดีจังหวังสัง <laughs> คือเราเฮ็ดดีแห้งแบบว่า เบิดเลยจบเลย คือแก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 วางแผนไว้เนี่ยแบบ create งานออกมาคลิปอะ ช่วงท้ายก็จะจบด้วยรางวัลที่พี่แม่นเราไปได้มาเนาะโอ้โหระดับแกรนนะพี่น้องครับแกรนทั้งตัวผู้และตัวเมีย โอ้โหถ้วยพระราชทานของประเทศไทยอะ สุดยอดครับดีใจ ปลื้มใจที่ ลำเพลินนี่เรคคอร์ดนะครับได้ศิลปินที่มีคุณภาพ มีความเป็นศิลปิน นะครับเป็นสามารถเป็นแบบอย่างได้เลยนะครับเราก็เราเราก็ยังถือว่าเราเว้าจังซี่ได้เราให้ในบทสัมภาษณ์พี่แม่นเราบอกว่า อ่าถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ชุบชีวิตให้เรามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง พุ่นล่ะเราคิดเบิ่งครับขนาดศิลปินเบอร์ใหญ่ปานนี้เพิ่นยังเว้าปานนี้นี่คือความเป็นเขาเอิ้นว่า มืออาชีพอ่านี่คือความเป็นมืออาชีพ ที่ ศิลปินเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะนะครับควรที่จะเอาเป็นแบบอย่างนะครับผมก็บ่ได้ไปมีวุฒิภาวะหลายซ้ำ พี่ๆลุงป้าน้าอาพ่อพ่อแม่แม่ดอกแต่ว่าผมเว้าตามความเป็นจริงแล้วก็ ผมก็มาเว้าสู่ฟังนะครับ นี่มันบางบางบางคนเขาเจ้าก็อาจจะบ่คิดในจุดนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่รอบๆตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เราอยากเป็นอะไรให้เราไปยืนอยู่บนจุดจุดนั้นนะครับ แล้วสิ่งแวดล้อมจะพาเราเป็นนะครับ สิ่งแวดล้อมมีไผแน่นะครับ มีพ่อโจอ่ามีพ่อนนท์นี่ศิลปินนี่เบอร์ใหญ่ของค่ายบัดนี้นะครับ กลายเป็นเบอร์ใหญ่เลยได้ผมมาปฏิเสธบ่ได้หรือพี่น้องว่าจังไดเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่ตัวเรามืออาชีพเนาะพี่แม่นเนาะอ่าแล้วแต่ว่าเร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 าไม่ได้ถือว่าผมเป็นมืออาชีพแล้ว ผมจะมากาง หรือว่าผมจะมาวางมาดนะ ผมมักเล่าทอมตนแนวเนี่ยผมมักนะครับ สไตล์เราอยู่แล้วเนาะเออหวานหวานเพลงบทหวานเพลงร้องเพลงออกมากระเซากระเซานะครับอ่ะโอเคบรรยากาศมาเว้าถึงมื้อนี้น้องอิงจะไปถ่าย เอ็ม วี นะครับของอ่าอิหยังก่อนละเฮ้อเอาว่าแฟนสิเป็นไห้ของพระเอกวัดศิวดลนะครับน้องยิงจะรับบทบาทในกระถาเบิงกันนะครับมันจะปล่อยวันที่ ยี่สิบสี่ แล้ววันที่ ยี่สิบหก อย่าลืมนะครับอย่าลืมเป็นอันเด็ดขาดบ่ลืมดอกพี่น้องผมมาถ้าพี่น้องลืมผมก็สิเว้ามันอยู่สุคลิปเนี่ยเนี่ยจนกว่าจะว่าวันที่ยี่สิบหกน่ะยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้อง พี่น้องถาเบิงลูกข้อน้องหญิงที่ เอฟซี บ่เคยได้ยินมาก่อน ผมบอกไปจังซี่เลยพี่น้องถามฟัง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวผมขับรถไปเดี๋ยวทาบรรยากาศก็ถึงน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งพบพอกันครับ ขอให้ผมเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ